大家好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในหัวข้อเรื่อง 春节 春节 เทศกาลตรุษจีน ในสัปดาห์นี้เราซื้อจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นมาของเทศกาลตรุษจีน ว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
恭喜恭喜，恭喜发财，新年好，恭喜恭喜，好事多多。新年好，好，新年好，耶！祝福大家新年好。我们唱歌，我们跳舞，祝福大家新年好。新年好，新年好，好，新年好，耶！祝福大家新年好。我们唱歌，我们跳舞，祝福大家新年好。新年好，我们唱歌，我们跳舞，祝福大家新年好。新年好。
ความเป็นมาของเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของจีน เพราะชาวจีนถือว่าวันตรุษจีนคือวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติของจีน เช่นเดียวกับเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย ดังนั้นชาวจีนจึงให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เป็นอย่างยิ่ง และมีการเฉลิมฉลองทั่วโลก โดยเฉพาะชุมชนขนาดใหญ่ของคนเชื้อสายจีน ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีประเพณีการเฉลิมฉลองที่แตกต่างกันออกไป สำหรับที่มาของวันตรุษจีนนั้น เชื่อกันว่าประเพณีนี้มีมานานกว่า 4,000 ปีแล้ว จัดขึ้นเพื่อฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เดิมทีไม่ได้เรียกว่าเทศกาลตรุษจีน แต่มีชื่อเรียกต่างกันตามแต่ละยุคสมัย นั่นคือ เมื่อ 2,100 ปีก่อนคริสตศักราช เรียกว่าสุย ซึ่งมีความหมายถึงการโคจรครบหนึ่งรอบของดาวจูปิเตอร์ จนกระทั่งต่อมาในยุค 1,000 กว่าปีก่อนคริสตศักราช เทศกาลตรุษจีนจะถูกเรียกว่า เหนียน หมายถึงการเก็บเกี่ยวได้ผลอุดมสมบูรณ์นั่นเอง การเตรียมงานเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนั้น จะมีการตระเตรียมงานตั้งแต่1เดือนก่อนถึงวันเทศกาลตรุษจีน โดยผู้คนจะเริ่มซื้อข้าวของต่างๆ เพื่อนำมาประดับตกแต่งบ้านเรือนของตน และเริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนตั้งแต่ชั้นบนจนกระทั่งถึงชั้นล่าง เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยปัดกวาดสิ่งไม่ดีออกไป ภายในบ้าน ทั้งหน้าต่าง ประตู จะถูกประดับประดาไปด้วยสีแดง และกระดาษสีแดงที่มีคำอวยพรให้อายุยืน ร่ำรวย อยู่ดีมีสุข ติดไว้เต็มไปหมด จากนั้นครอบครัวจะร่วมกันรับประทานอาหารที่มีแต่ความหมายมงคลทั้งสิ้น เช่น กุ้ง จะหมายถึงชีวิตที่รุ่งเรืองและมีความสุข เป่าฮื้อแห้ง จะหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี สลัดปลาสด จะนำมาซึ่งความโชคดี จี้ฉ่าย หรือสาหร่าย จะนำความร่ำรวยมาให้ และ เกี๊ยว หมายถึงบรรพชนอวยพร หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว ทุกคนในครอบครัวจะนั่งกันจนถึงเช้าเพื่อรอรับวันใหม่ โดยการเล่นเกม เล่นไพ่ หรือดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับวันตรุษจีน และในวันนี้เราจะต้องไม่โกรธ ริษยา หรือไม่พอใจ เพื่อเป็นสิริมงคลที่ดีสำหรับปีที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันตรุษจีนเลยก็คือ อั่งเปา ซึ่งมีความหมายว่ากระเป๋าแดง หรือจะใช้คำว่า แตะเอีย ซึ่งมีความหมายว่า ผูกเอว มาจากการที่คนสมัยก่อนชอบนำเงินที่มีรูตรงกลางมาร้อยไว้กับเชือกแล้วผูกไว้ที่เอวนั่นเอง โดยการให้อั่งเปา คู่แต่งงานจะแจกเงินให้กับเด็กๆ และผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้แต่งงาน โดยการนำเงินใส่ซองสีแดงเอาไว้ และเมื่อถึงเช้าวันใหม่ ทุกคนในครอบครัวจะเดินทางออกจากบ้าน เพื่อออกไปกล่าวคำสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนบ้าน และเครือญาติที่อยู่ใกล้เคียงกัน คำว่าตรุษจีน ภาษาจีนอ่านว่า ชุนเจ๋ ชุนเจ๋ แปลว่าเทศกาลตรุษจีน หรือเทศกาลเฉลิมฉลองกลางฤดูใบไม้ผลิก็ได้เช่นกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนรู้จักประวัติความเป็นมาของเทศกาลตรุษจีนกันแล้วใช่ไหมเอ่ยสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เหล่าซื้อไม่มีการบ้าน แต่ว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนการตัดกระดาษจีน เด็กๆอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์กันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้า ใจเจียน